สวัสดีครับนานาทุกคนครับ วันนี้ผมจะพามาทำนี่นะครับ ตำซั่วตีนไก่ซุปเปอร์ทานกันนะครับนานะครับนี่ครับตีนไก่ซุปเปอร์ของเราก็ต้มจนเปื่อยหมดแล้วนะครับ วันนี้จะมาตำซั่ว ตีนไก่ซุปเปอร์แซ่บๆเลยนะครับนานะครับ โอเคครับเรามาชมวัตถุดิบกันเลยนะครับวัตถุดิบของเราก็มีนี่นะครับตีนไก่ซุปเปอร์ครับ ต่อไปก็เป็นมะนาวนะครับ1ลูกนะครับมะนาวไร้เม็ด หั่นเรียบร้อยนะครับต่อไปก็น้ำปลาร้านะครับ แล้วก็น้ำมะขามเปียกนะครับ แล้วก็ น้ำตาลปี๊บผงชูรสนะครับ น้ำปลานะครับ ส่วนนี่ก็เป็นพริกตำนะครับ ผมจะใช้พริกแห้งกับพริกสดนะครับอย่างละหน่อยนะครับเพราะว่าพริกแห้งของเราเป็นพริก กะเหรี่ยงนะครับ มีความเผ็ดและแซ่บมากๆเลยนะครับแล้วก็กระเทียมนะครับ นี่ก็เป็นขนมจีนแล้วก็ ผักชีใบเลื่อย ยอดกระถินนะครับมะเขือเทศ แล้วก็ผักกาดขาวครับนะครับเอามากับนะครับ โอเคครับก็มีประมาณนี้นะครับวัตถุดิบของเรา ไปครับเราไปเริ่มตำกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับนะครับเราก็มาเริ่มตำกันเลยครับแรกก็ตำพริกกับกระเทียมก่อนนะครับ พริกแห้งพริกสดทีเดียวเลยครับ จะให้แม่บ้านตำให้นะครับ แซ่บๆเลยเด้อครับ ถูกใจคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดซับให้กันด้วยเด้อครับ โอเคครับตำพริกก็ได้ประมาณนี้นะครับนะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่ม ปรุงกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็ ใส่ น้ำตาลปี๊บนะครับ ประมาณ1ช้อนนึงนะครับ แล้วก็ผงชูรสครับ1ช้อนนะครับ ต่อไปก็เป็นน้ำมะขามเปียกครับ ใส่ลงไปเลยครับ1ช้อนนะครับ น้ำปลาร้า3ช้อนนะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะเค็ม แล้วก็ มะนาวครับ1ลูกครับ จวดเลยครับแซ่บๆเด้อพี่น้อง ต่อไปก็น้ำปลานะครับ1ช้อนนะครับ ต่อไปก็เป็นมะเขือเทศนะครับนะครับ หั่นลงไปเลยครับ แซ่บๆเลยเด้อครับ โคเลโคเลครับ เครื่องของเราก็เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปใส่ชามใส่กระมังคนเอานะครับ เพราะว่าครกเล็กนะครับ โอเคครับ ก็เอาตีนไก่ซุปเปอร์เทลงกระมังเลยนะครับ ต่อไปก็ขนมจีนครับ ก็เอาเครื่องส้มตำใส่ลงไปเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาคนในนี่เลยนะครับ ต่อไปก็เป็นผักชีใบเลื่อยหั่นนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็คนเลยครับ จะแซ่บครับ ตำซั่วตีนไก่ ซุปเปอร์เด้อครับพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันเด้อ โอเคครับ ก็จัดจานเรียบร้อยแล้วครับเรามาตักใส่จานกันเลยครับ ทานกันเลยนะครับ นี่ครับอุ้ยแต่แซ่บครับ ตำซั่วตีนไก่ซุปเปอร์เด้อครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ นี่เด้อครับนะครับ ตำซั่วตีนไก่ซุปเปอร์ของผมก็พร้อมเสิร์ฟพร้อมทานกันเด้อครับ นี่ครับ ผักกับก็มีผักกาดขาวครับ ยอดกระถินนะครับ ผักชีใบเลื่อยครับ ประมาณนี้นะครับ ผักกับของเราก็ไม่เยอะนะครับ นี่ครับ ตีนไก่ซุปเปอร์ของเราครับ เปื่อยหมดแล้วนะครับ แซ่บๆเลยเด้อครับ มาเด้อมาเด้อมาทานด้วยกันครับ แซ่บๆเลยเด้อพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อ มากินน้ำกันเด้อครับ แซ่บหลายเด้อครับ สวัสดีครับนานาทุกคนครับ สวัสดีเป็นทางการเด้อครับ วันนี้ไม่ได้ทำข้าวให้มาโชว์กันนะครับ วันนี้มาตำซุปเปอร์ตีนไก่ทานกันครับนะครับ วันนี้มา ทานให้โชว์เลยครับ ทานให้ดูเลยนะครับ นี่ครับซุปเปอร์ตีนไก่ครับ ตำซั่วแซ่บๆเลยเด้อครับ เอาเลยครับ ดึกเลยครับ แซ่บหลายครับ มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันครับพี่น้องแซ่บแซ่บ โอ้สุดยอดแล้วครับ ถูกใจคลิปนี้ก็ฝากกดซับไปกันเด้อครับ ผักกระถินหย่อนอ่อนๆ บ่มากจังได้ก็ขอโทษขออภัยนำด้วยครับ แซ่บแห้ง มาเด้อมาเด้อกินกัน โอ้สุดยอดสุดยอด ม่วนใส่เลยครับยังไง เครื่องแซ่บเครื่องเผ็ด สุดยอดเลย